ข้อหก ข้อใดเขียนถูกต้องทุกคำ ข้อหนึ่ง คะนอง ขมุกขมัว ข้อสอง จระเข้ ละลาย ข้อสาม ลอย ชะลอม ข้อสี่ ขมุกขมอม ชะง่อน อ่ะ เขาถามถูกไหมว่าข้อไหนถูกต้อง น้องก็ต้องไล่ดูเลยว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ เนี่ย มีข้อไหนผิดบ้าง ข้อไหนผิดก็อย่าไปตอบว่าเพราะเขาถามข้อที่ถูกต้อง ข้อข้อหนึ่งคำว่าคะนองเขียนอย่างนี้ถูกไหม ถูกถูกไหม เพราะคำเนี้ยต้องมีสระอะด้วยนะ ส่วนคำที่สองล่ะ ขมุกขมัวเขียนงี้ถูกหรือยัง มีใครตอบไม่ถูกไหม ไม่ถูกนะ ข้อนี้เขียนงี้ถูกแล้ว ต้องเขียนว่าขมุกขมัวโดยที่ไม่มีสระอะนั่นเอง ใช้ข้อนี้ก็ถูกทั้งสองคำ แอบกาข้อหนึ่งไว้ก่อน ข้อสอง จระเข้กับละลาย คำว่าจระเข้ต้องมีสระอะไหม มีถูกไหม จระเข้ที่เราที่มันเป็นคอกโคไดที่มันเป็นอย่างนี้อ่ะ มันต้องมีสระอะด้วยนะ นี่ เป็นจระเข้ที่เป็นสัตว์อย่างเงี้ยมันต้องมีสระอะด้วย ส่วนคำว่าละลาย อันนี้ละลายถูกต้องอยู่แล้วถูกไหมทุกคนคุ้นเคย ละลายต้องเป็นลอลิงอย่างนี้ถูกต้อง อันนี้ผิดนะต้องมีสระอะด้วย ส่วนอันที่สามลอย ลอยอย่างนี้ก็ถูกต้องถูกปะ ส่วนคำที่ผิดคือคำว่าฉลอม ฉลอมที่เขาใส่ของจะต้องมีสระอะด้วยต้องเขียนอย่างนี้นะ ฉลอมถึงจะถูกต้อง ส่วนข้อสี่ ขมุกขมอมเขียนยังไง น้องต้องจำไว้เลยนะว่าขมุกขมอมไม่เหมือนกับขมุกขมัว ขมุกขมัวไม่มีสระอะเลย แต่ขมุกขมอมต้องมีสระอะทั้งคู่ทั้งขมุกแล้วก็ขมอม ส่วนคำว่าชะง่อนเขียนอย่างนี้ถูกแล้ว สรุปนะ ไอ้สี่ข้อนี้ข้อที่เขียนถูกทุกคำก็คือข้อหนึ่งนั่นเองคือคำว่าคะนองกับขมุกขมัว ส่วนข้อสองผิดที่คำว่าจระเข้ต้องมีสระอะด้วย ข้อสามคำว่าฉลอมก็ต้องมีสระอะ และข้อสี่คำว่าขมุกขมอม ต่างจากขมุกขมัวคือต้องมีสระอะทั้งข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังนั่นเองนะ ฉะนั้นข้อนี้ข้อที่ถูกต้องคือข้อหนึ่งค่ะ